ในกรณีที่เครื่องตัดหญ้าของเราที่สภาพดีๆอยู่ เวลาเอาบรรทุกรถไป ถึงสวนแล้ว สตาร์ทยังไงก็ไม่ติดเราควรจะทำยังไงบ้าง อย่างกรณีนี้ ของผม ตอนแรกมันก็ใช้ดีอยู่แต่ทิ้งไว้นาน วันนี้ยกมาว่าจะมาตัด ดึงยังไงก็ไม่ติด อันดับแรกเราก็ต้อง ถอดดูหัวเทียนก่อน ดูไฟหัวเทียน ไฟหัวเทียนกระโดดดีไม่มีปัญหา ลำแสง ดี นะตอนนี้เราก็ต้องมาเปิดฝาครอบคาบิว หรือฝาครอบกรองอากาศ อย่างเครื่องนี้ ตอนแรก ติดเครื่องดีทิ้งไว้ประมาณสองเดือน เสร็จแล้วพอมาสตาร์ทในวันนี้ โชคแล้ว มันก็ยังไม่ติด น้ำมันมัน จะต้องตกตะกอนอยู่ข้างล่าง ขนาดเราโชคแล้วมันไม่ติด เครื่องเราสมบูรณ์นะครับ เครื่องนี้ถึงแม้เก่าแต่มันก็สมบูรณ์สภาพดีครับ เครื่องแน่น พอเราเปิด เปิดคาบิวออกมา อย่างอันนี้ครับ เนี่ยผม เราเราต้อง เปิดฝา ถอดฝาออกมาหมด แล้วเราเอามือปิดเข้าไป เอามือปิดเลย แต่โชคนี่บางทีโชคเรามันไม่ปิดสนิทเนาะ โชคบางอันมันก็ยังเมื่อกี้โชคแล้วมันก็ยังไม่ติด เพราะมันไม่ปิดสนิทเหมือนมือถ้ามือเราดึงแล้วปิดสนิทมันจะมันจะมีแรงมากกว่า อย่างโชคนี่เวลาเครื่องมันเก่าไปบางทีมันมันไม่ปิด มันบังได้แต่มันไม่ไม่มิดแต่เวลาเราเอามือปิดมันบังมิดเลยมันมัน ก็จะดูดแรง ดูดแรงเลยว่าไอ้ตะกอนอะไรพวกนั้นน้ำมันที่มันเหนียวข้น บางทีมันก็ผ่านไปได้ ถ้าเราใช้วิธีนี้ มันยังไม่ติด ทีนี้เราต้องถอดคาบิวถอดมาล้าง แต่กรณีนี้เราไม่จำเป็นต้องล้างแล้วคาบิว เพราะว่าเครื่องเรามันเรารู้อยู่ว่ามันสมบูรณ์ เมื่อกี้ถอดมาดูว่าหัวเทียน อาจจะ มีปัญหาแต่เราก็เห็นว่ากระแสไฟที่โดดจากเขี้ยวหัวเทียนก็ปกติ แล้วก็มีประเด็นเดียวก็คือ ที่น้ำมัน ในเมื่อเครื่องเราสมบูรณ์แล้วเรามั่นใจ ก็เป็นที่คาบิว อันนี้คืออย่างที่เห็นครับ แค่เอามือปิดเข้าไป เอามือปิดปิดให้สนิท ดึงสักทีสองทีมันก็เรียบร้อยติดได้ครับ แต่ถ้าว่ามันไม่ติดก็ทีนี้ต้องถอดคาบิว เป็นมาตรการต่อไป สำหรับ สิ่งที่ขาดไม่ได้หรือข้อควรจำหรือข้อควรรู้ ไอ้ที่ที่หนึ่งสองสามที่จำเป็นต้องมีนี่คือเราเราต้อง เช็คก่อนหรือว่า ถ้าไม่แน่ใจนะเราต้องเช็คก่อนว่าขณะที่เรากดนี่นะ หนึ่ง สอง สาม ปล่อยนี่นะเออนะตัวนี้มันล็อกอยู่ ขณะที่ตัวนี้ล็อกอยู่ ตัวนี้ ที่คันเร่ง ลูกเร่งจะต้องลอยขึ้นนิดหนึ่งนะ ลูกเร่งต้องลอยขึ้น อย่างการใช้งานของเรามันมีอันไหน เราก็จำเป็นต้องใช้อย่างเครื่องมือ เราไม่ได้เอาบล็อกของเทียนมาด้วย หากุญแจเบอร์สิบเก้าก็ได้แล้ว กุญแจเบอร์สิบเก้าไขหัวเทียน มี มีกุญแจเบอร์สิบเก้าสักตัวแล้วก็ไขควงปากแบนปากแฉกก็ได้ หรือว่าปากแบนเล็กตัวเดียวมันก็แทนปากแฉกได้ อันนี้ที่ผมใช้ประจำ อันนี้ เป็นปากแบนก็ได้ปากแฉกก็ได้ แต่มันเป็นปากแบนเล็ก สามารถตั้ง อากาศ ตั้งน้ำมันไขนมหนูได้ ทีนี้ก็ใช้งานได้สบายแล้ว ถ้าลองตามขั้นตอนเราก็ย่นระยะเวลา อย่างบางทีเราลืม เป็นธรรมดาครับ อันนี้ลืมเอาสายสะพายมาแล้วก็หาที่เท่าที่จะหาได้ ขอให้มันใช้งานได้ ตอนนี้เดี๋ยวจะได้ทดสอบ